ตั้งแต่ตีสามนะคะเจ้าสาว ก็จะแบบโรยรา
ติดถึกทน
อืม อันนี้ก็จะมาเติมหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นช่วง ช่วงบ่าย ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ก่อนนะจ๊ะ ชอบไหมคะเจ้าสาวเมื่อเช้า
ชอบมากค่ะ
เมื่อเช้านี้เอาคลิปลงมีคนดูเยอะมากเลยคิ้วเราอะฮอตมาก เจ้าสาวก้มหน้าลงนิดนึง
คิ้ว ปัง
ฟองน้ำนะคะ ไข่นกกระทา When you someone คือเราก็ต้องคอยเรื่องระวังนะคะ เพราะเมื่อกี้นี้เจ้าสาวแบบโดนน้ำมนต์มา แล้วก็เจิมหน้าผากมานะคะ เราก็ต้องมาขูดออก แล้วก็ มาเกลี่ยมาอีกรอบหนึ่ง แต่รองพื้นเราดีตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้ว หน้าไม่เป็นไร
ใช่
หน้ายังอยู่ตั้งแต่ตีสาม เจ้าสาวติดตามพี่หลินนานยังคะ
นานแล้วค่ะตั้งแต่เรียนจบ
อ๋อจริงเหรอ
ก่อนเรียนจบอีก
ตั้งแต่ยังไม่มีแฟน
ใช่
<laughs> ตั้งแต่ยังไม่มีแฟนเนาะ อ่ะกดหน้าลงนิดนึงที่รักเขาจะได้เห็นแบบหน้าที่สวยแล้ว แล้วทำไมต้องเลือกพี่หลินด้วย
ก็ต้องคนนี้แหละคิดว่าชีวิตนี้ต้องวันสำคัญที่สุดต้องเป็นพี่หลินเท่านั้นใช่
เอาจริงเหรอ ขอบคุณมาก ขยับมาอีกนิดนึงแสงมันจ้าวะหรือว่าหรือว่าเธอต้องมายืนด้านหลัง มาดูดแสงเพื่อที่จะให้ดูดแสง
มา แล้วผมจิ้ม
ใครยังไม่กินข้าวตรงนี้มาแล้วนี่
ไม่พ่อ
นี่กำลังมาครับพ่อ
เออ นี่โอเค
เขาก็อยู่วางแม่นะ
เออเออเออนี่นี่นี่ ตรงที่เจ้าบ่าวยืนเลยอะ
ปิด นะจ้า
อืมแสงจัด
โทษนะครับ
เอออาจจะปิดสักอันหนึ่งไหม
ไม่ไม่ ไม่ได้ ถูก ได้ไหม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใส่นะใส่จบ
เอาเจ้าสาวขยับมาถอยหลังมานิดนึง
ตรงนี้นะครับ
โอเค ใช่เฮ้ย
ปิดข้างไหนนะตัว มันต้องเติ้ลต้องไปยืนฝั่งนู้นอ่ะเติ้ล
อันนี้โอเคแล้วแสงนี้โอเคแสงนี้โอเคเธอต้องอยู่มุมนี้ว่าไง นะคะหลังจากเราที่เราใช้เกลี่ย หน้าก็ยังอยู่เนียนดี สาวหน้าสวยมากเราก็จะมาปัดแก้ม เติมหน้า เมื่อเราก็จะมาใช้แป้งฝุ่นที่แบบ gorgeous นะคะก็ เราก็จะใช้ Laura Mercier นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Translucent แต่ว่ามันจะเป็น glow ซึ่งถ้าใช้ผิดคือชีวิตพังเพราะว่ามัน glow มากแต่ว่าด้วยความที่เราชอบเราก็จะมาผสมกันกับ แป้งฝุ่นของ Tree แป้งฝุ่นของ Tree ตัวนี้เราใช้ เบอร์ไหนอะ มันไม่บอกเบอร์กูอะ อ่ะเบอร์หนึ่งเบอร์ขาวสุดเราก็จะมา mix เราต้องอยู่เนื่องนะ
เดี๋ยวก่อนสิ
อืมเธอไปอยู่มุมเดิม ใช่ ห้ามไปไหน
ยืนหลับ
ปัดแก้มเพิ่ม
โอเค นี่ครับ
เราเจ้าสาวอยู่แถวไหนคะเนี่ย
แถวสำโรงเลยค่ะสมุทรปราการ
อ๋อ โอ้ ไกลมาก
ไกลมากจริง
สวยมากค่ะแมรี่ขอบคุณมากค่ะ เบิร์ดไปอยู่ตรงนู้นอย่าลืม ก็นี่นะคะก็จะเป็น ตรงไหล่ผมนะเนี่ยไหล่ผมมาแค่นี้พอไม่ต้องเยอะ ฟาดไปเลยค่ะ อืมต้องมีต้องมีสีดำดูดแสงมันหน่อยอะ ช่างผมต้องใส่ชุดไทยด้วยถึงจะได้สวยเหมือนวันวันก่อน ตอนนี้กำลังไฟไหม้อยู่นะครับ ลืมจ้ะ ลืมจ้ะ ฟาดฟาดฟาดไปเลยช่วงบ่าย ทำไมมันต้องจ้าขนาดนั้นด้วยล่ะ
มันต้องตรง
หรือว่าต้องเปิดไฟแสงข้างหลังมา
มาแล้ว
ดีขึ้น เออ
ค่ะ อีกไม่เกินสิบนาทีทันไหม
ทันค่ะลืมไปแล้วจ้ะ ขอแซมขนตาข้างหลังหน่อยจ้ะ
ถ้าสอนถนัดถ่ายรูปด้านไหนนะคะ
ฝั่ง
ฝั่งนี้
เออฝั่งนี้ฝั่งไหนสักฝั่ง
ฝั่งนี้ มองลงพื้นแล้วจ้ะ เราก็จะใช้แหนบบอกต่อ แหนบที่ดีที่สุด ขอพัดลมฉันหน่อย พัดลม สลับกันนะจ๊ะ ขอ เอาขนตามาก่อนแล้วก็ขอ shimmer สีทอง กรุทองของฉันสมัยอยุธยาให้ฉันหน่อย ปากเจ้าสาวเป็นคนที่ปากแห้งมาก
ใช่
When you love someone
ผมยังเป๊ะอยู่เลยนะ ผมยังเป๊ะอยู่เลยนะ
เราก็ใช้น้ำมันพรายนะคะตัวนี้ ทาปากก่อน เป็นทองคำ สิบแปด เค นะคะ ปากก็จะชุ่มชื่นขึ้น เจ้าสาวสวยไหมคะเจ้าบ่าว มากไหม นะดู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  ไม่แต่งก็สวยต้องบอกอย่างนี้
จะบอกรับแขกหนูก็ได้นะคะ
ลืมลืมตานะจ๊ะ ลืมตานะคะเจ้าสาว ปัวมากค่ะ แซ่บ and then นะคะเราก็จะมาปัดกันนี้อีกรอบนึงนะคะ ใครไม่มีถือว่าพลาดมาก น้ำแร่ที่เราฉีดก็ต้องเป็น วาย เอส แอล นะคะไม่ต่างกันเลยค่ะจากตัวไหนเพราะว่าเราชอบตรงที่มันแพง แต่จริงๆอ่ะใช้ตัวไหนก็ได้ค่ะ น้ำประปาก็ได้ค่ะ เพราะว่า วาย เอส แอล มันเป็นขวดเปล่าเราเอาน้ำประปามาเติม นี่เลยคิ้วพุ่ง เหมือนลิปหน้ามา
โอเคค่ะ
ไปเอาเครื่องประดับมาใส่ ให้เจ้าสาว
เจ้าสาวเครื่องประดับไหน
อยู่ที่ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าหัวเลือดออก <laughs> ใช่เดี๋ยวมันจะกลัวอักเสบไปกว่านี้
เอาจริงเหรอโอ้ตาย อ่าฮะที่ใส่ชุดไทยเมื่อเช้าเนี่ยนะ
ใช่
ใช่ แม่มี สาม เอ็ม เป็นอันนี้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวทำต่างหูทำที่ใส่ต่างหูให้นางก่อน
ต้องมีนะคะที่รัก
มีไหมเติ้ลที่เป็นม้วนอ่ะ อยู่ไหนเอ่ยที่ให้เจ้าบ่าวให้
ใช่ใช่
มาที่รักอยู่นี่เลยดอนโม ใกล้แล้วฮะใกล้แล้ว
ใช่
มีมีมีช่างแต่งหน้ากิน เออมีไม่มีก็ต้องหาวางฉันหิว
เจ้าบ่าวขอเพิ่มขอต่างหูเจ้าสาวหน่อยนะ
เราก็จะมาเพิ่มความแซ่บ เข้าไปอีก step หนึ่งนะคะ ตื่นเต้นไหมคะเจ้าสาว
มากค่ะ กลัวไม่ทัน
ทันทันทัน
แต่ขออันนี้เป็นม้วนไหน
เพราะมันเสร็จแล้วแหละ ไม่ต้องตั้งใจมากนะคะคิวเขียนคิวแบบโบ๊ะเบ้ๆชนะเจ้าสาวสวยมากค่ะขอบคุณค่ะคุณแซ่อึง คุณแฮก กดแชร์ได้ยังไงอีแฮก อีเน่เน่ มาอีกรอบหนึ่ง โอเครบกวนปิดได้ไหมคะ เสียงดังไม่มีสมาธิ <laughs> อันนี้เทคนิคของอะไรของคุณโรเบิร์ตนะคะกับการที่ใส่ต่างหูใช้ใช้
ใช้สามเอ็ม
สาม เอ็ม อ่ะจมูกก็มา เดี๋ยวเราจะทำให้ปลายจมูกแบบดูแบบมีหยดน้ำนะคะ When you love someone
อยู่ที่คุณแม่หรือว่าอยู่ที่ใคร
ใช่ค่ะอยู่ที่ป้าที่เขาสะพายกระเป๋า
หาเจ้าบ่าว
ขอตังหัวได้ไหมคะอยู่ที่คุณป้า
เนาะผิวดีมาก happy นะคะที่พี่หลินมาแต่งให้วันนี้
ขอบคุณค่ะ ที่สุด
อืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แบบ กับการรอคอย
รอคอยมาหลายปี
คิดไว้ใช่ไหมว่าสักวันหนึ่ง
ใช่
หรอ
ใช่
สักวันหนึ่งต้องกับเลนเซ่
ต้องให้ได้
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ โอเค
เสร็จเลยใช่
มา
งั้นนุชเอาพิธีกรขึ้นเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บ ขอสักห้านาทีได้ไหมถ่ายรูป
อันนี้ได้ไหมคะ
ห้านาที
อันนี้ได้ไหม
ได้ได้
ได้ไหม
ขอสักห้านาทีที่รัก
อันนี้แต่ว่าอันนี้น่าจะดีกว่า
อ๋อ on time on time แล้ว on time อยู่แล้วเรา
โทษนะคะ
อันนี้ตามเวลาเลยนะ
อันไหนเอ่ยแม่นี่เนาะ
อันไหนดีกว่ากัน
ใช่ค่ะเนี่ยเราชอบอันเล็กเราชอบอันเล็กอืม
นี่เหรอ
ที่รักแกะอันนี้ให้เราหน่อย
แม่แต่ว่าอันเล็กอะห้อยมาแป๊บมันจะเห็นไง
งั้นก็อันใหญ่ก็ได้ แต่เราไม่ชอบอันอัน ลองสองข้างดู
ระวังชน
ได้ฮะ หลับตาได้จะแสบ
เนี่ย ก็ไม่ติดนะ
อ่ะโอเคได้ค่ะไม่ติด หลับตาจ้ะหลับตา
ยังไงนางก็ต้องเนียนเนาะเนาะ
Yes
อ่ะเลิศไหม
sparkling อ่ะเก็บ นี่ขนาดจะไม่ได้ทาปากก็ยังสวย ทาทาลิปมันธรรมดาก็พอ ปากนางแห้ง ขอลิปมันอันนั้นหน่อย ที่มันกระปุกนี่ แค่นั้นพอจบ เนาะเจ้าสาว
ได้ค่ะ
ขอ อีกตลับหนึ่งให้หน่อยจ้ะ ขอบคุณนะคะพี่ช่างภาพ ขอบคุณค่ะ Yes เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็น้ำแร่ วาย เอส แอล Oh my god หลับไปเลยค่ะ Gorgeous. Ready?
ก็ต่อต้องมีใส่หางไหมคะ
มีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สาวหนูใส่ให้
โอเค เจ้าสาวงามหลาย ขอบคุณค่ะ ถูกใจนะคะเจ้าสาว
มากค่ะที่สุดแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
ว่าว่า
เอาอันนี้เก็บแล้วก็
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ให้พี่บอลออกซิให้หน่อยดีว่าแบบเออเดี๋ยวแขกอย่าเพิ่งกลับเดี๋ยว มี คิวต่อแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้รับของชำร่วยอ่ะ
เจ้าสาวมองพี่หลิงค่ะ
หลังหน้านะ ค่อยมารับที่จุดลงลงทะเบียนได้เลย
โอเค เบิร์ดเธอถ่ายรูปสิ ฉันขอวิดีโอก่อน หันหน้านี่นะคะ มองกล้องพี่หลิงค่ะ ก็มองลงพื้นต่อ
ถ้าถือไม้ไฟไม่ออก
ทางนี้ดีกว่า เราชอบมุมนี้ ค่อยๆมองมาค่ะ
ไม่ออก
อ่ะขออีกรอบหนึ่งพี่จะไม่พูด โอเค หนึ่งสอง สวยมากค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ ไปแล้วค่ะเจ้าสาวเลทแล้ว